ไก่หากิน หน้าฝน อะไรอะไรก็เป็นสีเขียว แต่อันนี้ไม่ใช่สีเขียว ดูนี่ พอดีตัวป่วนมาแล้ว เป็ดหนีก่อนเป็นคนแรกเลย ทุกคนเห็นอีกาไหม บินอยู่ข้างบน ไปแล้ว พอดี ไปเราจะไปดูข้าวโพดกัน ข้าวโพดมันแก่แล้วนะทุกคน ดูสิ ข้าวโพดแก่แล้วได้เวลาเก็บไปให้ไก่กิน ดูนี่ นี่ก็เก็บไปได้แล้ว นี่ก็เหมือนกัน นี่ฝักใหญ่ๆเลย นี่ อันนี้ก็ฝักใหญ่ มันมีฝั่งนี้ด้วย ลูกแรกอาจจะใหญ่แต่ลูกสองไม่ค่อยสมบูรณ์เลย ไม่ต้องเอาหรอก อุ้ย นี่ มือเต็มแล้วอ่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ ต้นนี้นี่ดีมากเลย สมบูรณ์ทั้งสองลูก ใหญ่หมดเลย นี่ เอาแค่นี้แหละ เอาไปให้ไก่กิน ถือหมดไหมล่ะเนี่ยดู เอ้ย มันจะหล่นละ ให้พอดีช่วยถือ พอดีช่วยถือหน่อย อืม เอาไปเร็ว ช่วยถือไปเร็ว ให้พอดีช่วยถือแต่ดู พอดี มันคนเราให้พอดีช่วยถือแล้วมันก็วิ่งเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ มันใช่เรื่องไหมพอดี ถือไปข้างหน้านู่น เอ็งเอามาทิ้งทำไมตรงนี้